สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะและในวันนี้ เราอยู่กับ ใครก็ไม่รู้นะฮะไม่รู้ชื่อนะครับ เป็นผู้เล่นบาร์โค้ดนะฮะอ่ะเล่นเป็น Terran สีแดงที่ฝั่งซ้ายบนนี่นะครับผมซึ่งอยู่ในลีก Master นะครับคนนี้นะฮะ ส่วนตรงนี้นะครับคุณฮุกเกอร์เซตโนนะครับจาก clan แมนบันนะฮะเป็น zerg สีน้ำเงินที่ฝั่งขวาบนนะฮะคนนี้นี่อยู่ในลีก Grandmaster นะครับผม ขึ้น Grandmaster ไปแล้วนะฮะแล้วก็เล่นแก๊ส pool นะฮะไม่ลง hatch นะครับผม เราก็มาดูกันนะฮะ Master ปะทะ Grandmaster นะครับมันก็อาจจะตึงๆหน่อยนะฮะก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ cast เกมนี้นะฮะ นานๆทีจะได้เจอผู้เล่นระดับปรมาจารย์มา ตีกันนะฮะ ประมาณนี้นะครับผม อยู่ใน map Ghost River LE นะครับอย่างที่บอกไป แต่ตรงนี้เป็น map ที่ไม่มีหอเซลนาก้าเลยนะฮะตรงนี้เป็นบ่อน้ำเฉยๆนะทำ เขาเรียกว่าอะไรขัดขวางการเดินทางของ unit นะฮะทำให้ unit ต้องเดินทางไกลขึ้นนะฮะประมาณนี้ ตรงนี้ Overlord ก็ค่อยๆบินมานะครับผมเอามา scout นะฮะ ส่วนฝั่งสีแดงตอนนี้ก็ลง barracks นะฮะรอให้มันสร้างเสร็จแล้วก็โอ้ refinery skin ที่ระดอด้วยนะ มันจะมีความ แวววาวของโลหะนะฮะแล้วก็มีชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนที่เป็นสีทองแวววาวนะประมาณนี้แหละส่วนนี้นี่ simulant แน่นอน อ่ะ spawning pool เสร็จแล้วนะครับกด research speed link มาเลยนะครับกด zergling มาก่อน 6 ตัวนะครับพร้อมกับ queen 1นะฮะ ยังไม่ลง base 2นะครับฝั่งสีน้ำเงินนะฮะน่าจะแบบเก็บเงินไว้ทำอย่างอื่นนะฮะ นี่อย่างนี้นะครับแล้วก็ออกมาแล้วนะครับเป็น zergling ทั้งหมด 6 ตัวนะ skin อันนี้ skin อะไรวะเซอร์เบรัสนะฮะ โอเค เดี๋ยวยังไงครับโอ้โห baneling เลยครับ อย่างไวเลยนะฮะยังไม่ถึง2นาทีเลยนะครับกดลง baneling มาแล้วแล้วตอนนี้โดนแทะเรียบร้อยครับแตกนะฮะ ไม่รอดนะฮะไม่รอดส่วนตรงนี้ฝั่งสีแดงก็เพิ่งจะลง base 2นะฮะแต่ว่าฝั่งสีน้ำเงินดูทรงแล้วน่าจะเล่น1 base baneling นะ คิดว่าน่าจะ ทุ่มเงินไปกับการสร้าง zergling นี่แหละแล้วจังหวะนี้ก็คือเอา queen มาพ่นหนอนเพิ่มนะ นี่อะไรเอ่ย Overlord Zergling อยู่นี่นะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 ตัวนะครับผมจังหวะนี้อาจจะต้องคงจะต้องรอฐาน baneling ให้สร้างเสร็จนะฮะ หรือเปล่าเขาอาจจะไม่รอก็ได้นะอาจจะแบบบุกเข้าไปเลยอ๋อโอเครอให้เสร็จจริงๆด้วย แล้วก็จับสร้างเป็น baneling เลยนะฮะ เอ๊ะทำไมมัน skin ไข่อันนี้วะนะอย่าบอกนะว่าออกมาแล้วมันจะเป็น skin นั้นน่ะไอ้ skin zergling ไอ้ baneling simulant น่ะ ใช่ไหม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 ใช่นะจริงๆโอเคไปเลยครับจังหวะนี้ฝั่งสีน้ำเงิน อย่างไวเลยนะฮะอย่างไวส่ง zergling เข้ามาแล้วนะครับมารุมแทะ command center ที่ base 2ก่อนเลยนะครับต้องกด cancel เพื่อที่จะ ยกหรือเปล่าไม่ทราบแต่ว่าที่แน่ๆมีบังเกอร์นะครับฝั่งสีแดง baneling เข้ามาเรียบร้อยครับแหกแนวป้องกันไปได้นะ supply กับ add-on นะครับไม่เหลือแล้วนะฮะ ฝั่งสีแดงต้องสร้างใหม่เลยนะครับจังหวะนี้เอามารุมแทะอีกเช่นเดิมนะฮะ โอ้โห Baneling rush นะฮะ แล้วตรงนี้อาจต้องยกขึ้นนะครับ เลือดส้มแล้วนะฮะ Command Center ยังดีนะครับ แค่ส้มถ้าหากว่าแดงนี่คือนับถอยหลังนะฮะ เตรียมพร้อมระเบิดตุ้มตามนะครับ ส่วนตรงนี้ว่าไงฝั่งสีน้ำเงินก็ยังไม่มีอะไรนะฮะ อย่างที่บอกนะครับ เขาคงไม่ลง base 2แล้วนะฮะ น่าจะเล่น1 base Baneling นั่นแหละอย่างที่ผมบอกไปนะ โอเค เพิ่มเติมนะฮะ ผมชอบ queen skin นี้นะ มันดูแบบแข็งแกร่งดี ดุดัน ตรงนี้ลักษณะนี้มี Baneling เพิ่มเติม จังหวะนี้ฝั่งสีแดงควรเล่นยังไงนะฮะ ฝั่งสีแดงควรที่จะเล่น Hellion เอาไปเคลียร์ Baneling ก่อน แต่ว่าจริงๆคือสร้างแนวป้องกันแบบหนาๆแน่นๆเลย จังหวะนี้นะฮะ ตรงนี้ก็เป็น double supply depot แล้วก็ double engineering bay ด้วยนะฮะ แล้ว unit มันจะออกทางไหนครับเนี่ย ทางนี้เหรอ ไม่ทราบ แต่ดูทรงแล้วฝั่งสีแดงคงเล่นแค่เกมป้องกันนะฮะ ณ จุดนี้ และอาจจะย้ายมาลง base 2ตรงนี้แทนนะ ตรงนี้มี Baneling มาเติมอีกแล้วนะฮะ แต่ว่า Baneling เนี่ยไม่มีการอัปเกรด speed นะฮะ มีแค่ speed Zergling นะ ก็ต้องขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าแมตช์นี้เป็นแมตช์ Master ปะทะ Grandmaster นะฮะ นั่นแหละครับ ก็คือ Master ก็คือระดับเขาเรียกว่าอะไรนะ รองสูงสุดนะฮะ แต่ว่า Grandmaster นี่ก็คือสูงสุดนะฮะ ถ้าผมจะไม่ผิดนี่น่าจะมีจำนวนแค่ 20 คนต่อ1เซิร์ฟเวอร์นะ โอเค แต่ตอนนี้นี่ฝั่งสีน้ำเงินเขามาแล้วนะครับ ระเบิดบึ้มไปเรียบร้อยครับ แนวป้องกันไม่เหลือแล้วนะ ตรงนี้ supply ไม่ใช่บังเกอร์แตกไปแล้วเรียบร้อยครับ ฝั่งสีน้ำเงินไหลเข้าไปในบ้านได้แล้วนะ โอ้ ยังไงครับเนี่ย แต่ว่าเข้ามาแล้วก็เจอ Hellion เผานะ ยากแล้วครับ จังหวะนี้ต้องเอา SCV มารุมซ่อม ซ่อม tech lab ด้วยนะที่ดับไฟก่อนครับ เรียบร้อยครับผม จังหวะนี้ฝั่งสีน้ำเงินเป็นฝั่งที่กดยอมแพ้นะครับผม โอ้โห นี่แหละฮะ Grandmaster กับ Master เจอกันนะครับ อาจจะเล่นแบบเขาเรียกว่าอะไร เล่นไม่นานฮะ เล่นแป๊บเดียวจบนะครับ แต่ว่า คือฝั่งสีน้ำเงินนี่คือกะจะเล่น1 base Baneling นะ แต่ว่าการเล่นแบบนี้เนี่ยข้อเสียคือฝั่ง Zerg เนี่ยจำนวน unit จะน้อยนะฮะ มันจะสู้ไม่ไหวนะครับ แล้วทีเนี้ยคือ Baneling เนี่ยมันเป็น unit พลีชีพด้วยนะครับ คือใช้ปุ๊บตายปั๊บไม่เหลือนะฮะ คุณเหลือแต่ Zergling วิ่งเข้ามาเนี่ยก็เจอ Hellion เผานะครับ เรียบร้อยครับ GG นะฮะ ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผู้เล่นบาร์โค้ดฝั่งสีแดงนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ